สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนสระตัวใหม่ เรามาทบทวนสระที่เราเรียนกันมาก่อนหน้านี้อีกครั้งนะคะ สระตัวแรกก็คือ สระอา สระอาเป็นสระเสียงยาว และเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะ ยังจำได้อยู่ใช่ไหมคะ ต่อมาเป็นสระอีค่ะ สระอีก็เป็นสระเสียงยาว เขียนไว้ด้านบนพยัญชนะนะคะ ต่อจากสระอีนั่นก็คือสระอู สระอูเป็นสระเสียงยาว เขียนไว้ด้านล่างพยัญชนะค่ะ สระต่อไปนั่นก็คือ สระโอ สระโอก็เป็นสระเสียงยาวเหมือนกัน เขียนไว้ด้านหน้าพยัญชนะนะคะ เรามาฝึกอ่านคำผสมสระต่างๆที่เราเรียนกันก่อนหน้านี้อีกครั้งนะคะ เราไปเริ่มที่คำแรกกันค่ะ คำนี้มีสระอะไรเอ่ย ใครตอบได้บ้างคะ สระอา เก่งมากค่ะ คำนี้อ่านว่าอะไรคะ กอไก่ประสมสระอาอ่านว่า กอ อา กา เก่งมากค่ะ ไปดูคำต่อไปค่ะ คำนี้สระอะไรเอ่ย สีแดงๆสระอะไรคะ สระอู เก่งมากค่ะ คำนี้นะคะ ถอถุงประสมกับสระอูอ่านว่า ถออู ถู เก่งมากค่ะ คำนี้อ่านว่าถู มีสระอูประสมนะคะ คำต่อไป คำนี้มีสระอะไรคะ สระโอ เก่งมากค่ะ คำนี้คอควายประสมกับสระโออ่านว่า คอโอ โค เก่งมากค่ะ คำต่อไปค่ะ คำนี้นะคะ มีสระอะไรเอ่ย สระอา เก่งมากค่ะ คำนี้ประสมระหว่างชอช้างกับสระอา อ่านว่า ชอ อา ชา เก่งมากค่ะ คำนี้มีสระอะไรประสมอยู่เอ่ย สระอีนะคะ สอเสือประสมกับสระอีอ่านว่า สออี สี เก่งมากค่ะ คำต่อไปค่ะ สระอะไรเอ่ย สระโออีกแล้วนะคะ คำนี้ประสมระหว่างถอถุงกับสระโอ อ่านว่า ถอ โอ โถ เอาละค่ะ ต่อไปก็ได้เวลาที่เราจะไปเรียนสระตัวใหม่กันแล้วนะคะ สระตัวนี้เรียกว่า สระอ เด็กๆพูดตามนะคะ สระอ ไปเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสระอด้วยกันค่ะ สระอ อ่านว่า อ เหมือนชื่อเลยนะคะ สระอเป็นสระเสียงยาวค่ะ เด็กๆลากเสียงสิคะ อ สระอเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะนะคะ สระอก็คือตัวออ่างนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปฝึกอ่านประสมคำสระอด้วยกันนะคะ สำหรับคำแรกที่เราจะอ่านนะคะ คำนี้มีพยัญชนะคอควายประสมกับสระอ คำนี้อ่านว่า คอ อ คอ เด็กๆอ่านตามสิคะ คอ อ คอ เห็นไหมคะ สระอเขียนอยู่ด้านหลังนะคะ ต่อมาก็คือ พยัญชนะจอจาน ประสมกับสระอ คำนี้อ่านว่า จอ อ จอ เด็กๆอ่านตามนะคะ จอ อ จอ สระอเขียนอยู่ข้างหลังค่ะ ส่วนคำนี้นะคะ พยัญชนะงองูประสมกับสระออ่านว่า งอ อ งอ เด็กๆอ่านตามค่ะ งอ อ งอ เก่งมากค่ะ สำหรับคำนี้นะคะ มีพยัญชนะซอโซ่ประสมกับสระอ อ่านว่า ซอ อ ซอ อ่านตามนะคะ ซอ อ ซอ ครูนิกขออธิบายคำนี้เพิ่มเติมนะคะ เด็กๆเห็นในรูปไหมคะ รูปนี้คือรูปซอนะคะ ซอเป็นเครื่องดนตรีไทยค่ะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าเขาเล่นกันยังไง ถ้าอยากรู้ไปดูกันค่ะ เด็กๆฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ เพราะหรือเปล่า เพราะมากใช่ไหมคะดนตรีไทย มีใครอยากจะเรียนซอบ้างหรือเปล่าคะ เอาละค่ะ เด็กๆรู้จักแล้วใช่ไหมคะว่าซอคืออะไร แล้วก็วิธีการเล่นเป็นยังไง ทีนี้เราก็มาดูคำต่อไปกันนะคะ คำนี้นะคะ มีพยัญชนะนอหนูประสมกับสระอ คำนี้อ่านว่า นอ อนอ เด็กๆอ่านตามค่ะ นอ อ นอ เห็นลูกศรชี้ไหมคะ ลูกศรสีแดง นอในที่นี้ก็คือนอแรดค่ะ ตรงแหลมๆที่ยื่นยาวขึ้นไปนะคะ เราเรียกว่านอค่ะ เราฝึกอ่านกันมาพอสมควรแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาทำแบบฝึกหัดด้วยกันค่ะ ให้เด็กๆเตรียมดินสอกับยางลบให้พร้อมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปฝึกเขียนสระอกันค่ะ และนี่คือใบงานสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจะไปเขียนสระอเรามาฝึกอ่านกันอีกสักนิดนึงนะคะ เด็กๆดูที่ช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เรามาฝึกอ่านคำแรกด้วยกันค่ะ คำนี้ก็คือกอไก่ประสมกับสระออ่านว่า กอ กอ อ่านตามค่ะ ส่วนคำที่สองนะคะ ขอไข่ประสมกับสระออ่านว่า ขอ อ ขอ คำที่สามนะคะ คอควายประสมกับสระออ่านว่า คอ อ คอ คำต่อไปค่ะ งองูประสมกับสระออ่านว่า งอ อ งอ ต่อไป จอจานประสมกับสระออ่านว่า จอ อ จอ ต่อไปก็ยอยักษ์ประสมกับสระออ่านว่า ยอ อยอ คำแรกด้านล่างนะคะ ชอช้างประสมกับสระออ่านว่า ชอ อ ชอ คำถัดมาก็คือพอพานประสมกับสระออ่านว่า พอ อ พอ คำต่อไปนะคะ นอหนูประสมสระออ่านว่า นอ อ นอ ต่อไปค่ะ ปอปลาประสมกับสระออ่านว่า ปอ อ ปอ ถัดมาก็คือมอม้าประสมกับสระออ่านว่า มอ อ มอ ส่วนคำสุดท้ายนะคะ รอเรือประสมกับสระออ่านว่า รอ อ รอ ต่อไปก็ได้เวลาที่เราจะมาฝึกเขียนสระอแล้วนะคะ สระอแท้จริงก็คือพยัญชนะออ่างนั่นเองค่ะ แต่ว่าเขียนไว้ด้านหลังนะคะ ให้เด็กๆเขียนสระอหรือออ่าง ตามรอยประนะคะ ให้ครบทุกตัวค่ะ เวลาเขียนเด็กๆก็พูดว่าสระอ สระอ แบบนี้ได้นะคะ ถ้าคนไหนเขียนสระอตามรอยประครบทุกตัวแล้ว เด็กๆก็ลองฝึกเขียนสระอเองนะคะ เขียนตรงที่มีพื้นที่ว่างตรงหน้ากระดาษของเด็กๆได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ สำหรับวันนี้เสร็จแล้วนะคะสระอ อย่าลืมไปทบทวนฝึกอ่านคำผสมสระอด้วยนะคะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ครั้งต่อไป วันนี้คุณนิกขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ